วันนี้นะคะครูแตงจะมาสอนนะคะสองสิ่งสำคัญที่ลูกคุณต้องรู้ นะคะ อ่า ครูแตงนะคะเป็นเจ้าของกวดวิชา Hom Hug แฟมิลี่ นะคะแล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะมีลูกชายสองคน นะคะก็จะสนใจในเรื่อง การเลี้ยงลูกนะคะอ่าไปเรียนรู้อะไรมานะคะก็จะนำมาสอนต่อนะคะหน้าเพจนะคะเพื่อ อ่าช่วยให้ผู้ปกครองสามารถนำไปเลี้ยงลูกนะคะได้อย่างง่ายๆ นะคะอ่ะทีนี้ เรื่องที่จะนำมาสอนในวันนี้นะคะครูแตงก็ไปเรียนมาจากดรพอลเจนกินส์นะคะเป็นจิตแพทย์ชาวอเมริกันนะคะที่เขาได้มาทำคลิปสอนไว้นะคะก็บอกว่า แม้ว่านะคะเราจะให้ลูกเนี่ยนะคะเรียน มากแค่ไหนก็ตามนะคะเรียนหลากหลายแค่ไหนก็ตามนะคะแต่จริงๆมันมีหัวใจหลักแค่สองเรื่องนี้นะคะที่เราจำเป็นจะต้อง ให้ลูกของเรารู้ นะคะเรื่องอื่นๆที่ให้เรียนเนี่ยนะคะถือว่าเหมือนกับเป็นโบนัสที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นนะคะแต่อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดต้องรู้สองเรื่องนี้นะคะเรื่องแรกนะคะเรื่องแรกที่ลูกจะต้องรู้นะคะก็คือ I love you นะคะ I love you นะคะก็คือในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่นะคะเราจะต้องบอกให้ลูกรู้นะคะว่าเรารักเขา นะคะ ไม่ว่าเขาจะ เป็นยังไงก็ตามนะคะไม่ว่าเขาจะทำเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะคะยังไงพ่อแม่ก็รักเขา นะคะ การที่เรา พยายามนะคะสื่อสารออกไปว่าเรารักเขาเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางจิตใจของเขา นะคะในวันที่เขาคือในวันที่เขาสำเร็จเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ค่อยเป็นห่วงเขานะคะแต่ว่าในวันที่เขาพบเจอปัญหา นะคะพบเจอสิ่งที่ยากลำบากเนี่ยนะคะ อย่างน้อยเขาก็จะมีความอุ่นใจนะคะว่ายังไงเนี่ย นะคะก็จะยังมีพ่อแม่ที่คอย support เขา นะคะที่คอย อ้าแขนรับเขานะคะในวันที่เขาลำบากในวันที่เขาเจอปัญหา นะคะแล้วก็ วิธีนะคะที่จะคุยกับลูกนะคะว่าที่แสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยรักเขานะคะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม นะคะ ก็คือ เราจะต้องเป็นเพื่อนคุยกับเขาให้ได้นะคะครูแตงเน้นว่าเป็นเพื่อนคุยนะคะไม่ใช่การที่เรามาพูดมาสอน นะคะอันเนี้ยบางทีเราพูดเราสอนไปเป็นการสื่อสารทางเดียวนะคะแล้วก็ ไม่มีความแน่นอนนะคะว่าว่าว่าลูกฟังหรือเปล่านะคะแล้วก็ ลูกตอบสนองยังไงบ้างนะคะบางทีเราพูดไปทางเดียวเนี่ยนะคะบางทีมันก็ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะคะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะอ่ะทีนี้ครูแตงจะมาบอกเทคนิคนะคะว่า คุยยังไงนะคะอ่าที่ลูกเขาจะฟัง นะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะเพราะว่าพื้นฐานนะคะ ที่ นักจิตวิทยานะคะได้มาแชร์ก็คือว่า มนุษย์ทุกคนนะคะชอบที่จะเป็น คนพูด นะคะระหว่างคนพูดกับคนฟังมนุษย์ทุกคนชอบที่จะเป็นคนพูดนะคะดังนั้นถ้าเราอยากจะสานสัมพันธ์กับลูกนะคะอยากจะคุยกับลูกให้ได้นาน นะคะให้คุยกันแบบเข้ากันได้ดีนะคะเราก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเน้นให้เขาได้พูดนะคะการที่เขาพูดเนี่ยมันจะเป็นการ บอกเล่าให้เราฟังนะคะว่าในหัวของเขาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะหรือว่าเขาไปรับข้อมูลแบบไหนมาบ้าง นะคะซึ่งในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคของ การ สื่อสารนะคะ ในในโลกของดิจิตอลเนี่ยนะคะ ในโลกของออนไลน์นะคะ ลูกของเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนนะคะปฏิเสธไม่ได้ว่าการเล่นมือถือการเล่นเกมออนไลน์นะคะการดู YouTube ดูคลิปการแชทพูดคุยกับเพื่อน นะคะเป็นสิ่งที่ลูกๆของเราทุกคนทำอยู่ นะคะดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้า เราเปิดโอกาสให้เขาได้พูดนะคะกล้าที่จะพูดทุกอย่างที่อยู่ในหัวของเขาให้เราฟัง นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ ทำให้เราได้รู้ว่าลูกเราไปรับอะไรมาบ้างนะคะแล้วเขามีความคิดกับเรื่องนั้นยังไงนะคะถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่แบบที่มันอันตรายนะคะเราก็จะได้ พูดคุยทำความเข้าใจได้ทันนะคะดีกว่านะคะจะให้เขาปิดบังเราไม่กล้าคุยกับเราเพราะว่าทุกครั้งที่คุยนะคะแม่จะต้องไม่เห็นด้วยนะคะแม่จะต้องดุแม่จะต้องสอนนะคะถ้าเป็นแบบนี้ ไม่มีทางที่ลูกจะคุยทุกอย่างให้เราฟัง นะคะดังนั้นในโลกยุคนี้นะคะ มีคนช่วยเราเลี้ยงลูกนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั่วทุกมุมโลกนะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องให้เขา กล้าที่จะคุยทุกเรื่องกับเรา นะคะซึ่งเทคนิคอันเนี้ยนะคะ ครูแตงใช้นะคะทั้งในการเลี้ยงลูกของตัวเองนะคะแล้วก็ในการสอนนักเรียน นะคะที่ครูแตงดูแลอยู่นะคะทำให้ เด็กๆเขากล้าที่จะมาคุยกับครูแตง นะคะมีอะไรก็จะมาคุยกับครูแตงนะคะทีนี้ เพราะอะไรนะคะเพราะว่าครูแตงเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดี นะคะ การเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ใช่แค่ฟังนะคะ เราจะต้อง เอ่อ แรกๆเนี่ยไม่มีไม่มีเด็กคนไหนที่จะกล้าคุยก่อนนะคะ เราจะต้องยิงคำถามไปก่อนนะคะ ซึ่งครูแตงก็ถนัดเลยนะคะ เจอกันครั้งแรกก็จะยิงคำถามไปก่อน นะคะ ว่าหนูชื่ออะไรลูก หนูเรียนที่ไหนนะคะ หนูทานข้าวมาหรือยังนะคะ หนูชอบอะไรเงี้ย คือมันต้องหาคำพูดสัพเพเหระอย่างนี้ไปก่อนนะคะ กับลูกเราก็เหมือนกันนะคะ เราลองหาประโยคนะคะ ที่จะไปกระตุ้นให้เขาอยากคุยกับเรา นะคะ ก็คือเป็นการพูดในเรื่องที่เขาสนใจ นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรื่องการ์ตูน เรื่อง เกมนะคะ เรื่อง นักร้อง เรื่องเพลงอะไรก็ได้นะคะ เรื่องกีฬา นักกีฬาคนโปรดอะไรก็ได้นะคะ ก็ให้เรายิงคำถามไป แล้วก็ ให้ความสนใจเขา เวลาเขาเล่าเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยนะคะ ก็ จะต้องแบบเอออกับเขานะคะ แบบว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มีการยิงคำถามสลับไปมานะคะ เพื่อให้ ทำให้เราสามารถคุยกับเขาได้นานขึ้นนะคะ คุยกับเขาได้แบบเขาสนุกที่จะมาคุยกับเรานะคะ ซึ่ง เอ่อเทคนิคแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเราจะไม่คุยแบบ เราจะไม่คุยแบบเหมือนหลอกเด็กอะค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนคุยหลอกเด็กก็คือหมายถึงว่าเราคุยกับเขาก็เหมือนเขาเป็นเพื่อนเราเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่คนนึงเราก็ จะให้น้ำหนักกับสิ่งที่เขาเล่านะคะ ให้น้ำหนักกับสิ่งที่เขาคุยกับเรานะคะอ่ะ คือถ้าเราคุยกับเขาแบบเหมือนชมแบบไม่จริงใจหรืออะไรเงี้ยเขาก็สัมผัสได้นะคะอ่าซึ่งซึ่งเทคนิคแบบนี้ครูแตงจะใช้ตลอดนะคะ แล้วก็จะกลายเป็น มีผู้ปกครองเนี่ยหลายๆคนก็จะมาฝากครูแตงเนี่ยนะคะ ช่วยคุยกับลูกเรื่องนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งเทคนิคแบบนี้จริงๆพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ ลองเอาไปใช้กับลูกได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันยังมีบางประเด็นที่แบบว่าอยากจะให้ครูแตงช่วยไงครูแตงก็ยินดีช่วยอยู่ละนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะ ไปใช้กับลูกเราได้เองด้วย มันก็จะเป็นการช่วยกันสองทางนะคะ ก็จะ ดีขึ้นนะ เป็นสองเท่านะคะอ่ะทีนี้ ในสิ่งที่ครูแตงก็คุยกับลูกนะคะ พยายามจะ คุยให้เขารู้ตลอดนะคะว่า ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไร ลูกจะไปเจอเรื่องอะไรมาจะดีจะร้ายนะคะ ตัดสินใจถูกหรือผิดอะไรอย่างเงี้ย แม่พร้อมจะรับฟังตลอด นะคะ มีอะไรให้เข้ามาคุยได้ ให้ให้คุยให้คุยกับแม่ตลอด แม่อยากจะเป็นคนแรกที่รู้เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ยนะคะ ถ้าเราคุยกันแต่แรกมันแก้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเนี่ย มันจะแก้ยากหน่อยนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแม่จะช่วยทั้งนั้น นะคะ ไม่ว่าจะดีจะร้ายจะไปแหกกฎจะไปทำอะไรเลวร้ายอะไรมาอย่างเงี้ย ขอให้คุยกัน นะคะ ขอให้คุยกันแม่พร้อมจะ support นะคะแม่พร้อมจะอ้าแขนรับตลอดนะคะบางทีเราก็ดูคลิป YouTube อะไรด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งมันเป็นเทรนด์อะไรของของของเด็กสมัยนี้เวลาเขาดูเราก็จะคุยกับเขาว่า เนี่ยตอนนี้นะเขาก็แบบเปิดกว้างมากขึ้นในเรื่องของเพศที่สามหรือว่าอะไรอาจจะมีแบบซีรีส์วายอะไรเงี้ยเพราะว่าครูตังเป็นเป็นลูกชายนะคะครูตังก็จะบอกเลยว่าถ้าเกิดลูกรู้นะคะในวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยลูกรู้ว่าเอ๊ะ ฉันชอบผู้ชายหรือเปล่าฉันสงสัยว่าฉันชอบผู้ชายอะไรเงี้ยคือคือแม่ก็จะไม่ว่าลูกก็มาบอกเลยนะคะคือแม่จะไม่มีการปิดกั้นอะไรนะคะให้มาคุยให้มาคุยกันนะคะแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดนะคะยังไงแม่ก็รับได้อยู่แล้วก็ก็แม่รักลูกและแม่รับได้อยู่แล้วนะคะคือมันทำให้นะคะลูกของครูแตงเนี่ยกล้าที่จะเข้ามาคุย นะคะกล้าที่จะคุยกับเราได้ทุกเรื่อง นะคะแล้วก็ขอยกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า อย่างน้องฮักเนี่ยนะคะอยู่ประมาณปเขาตอนนี้เขาอยู่ปสามนะคะเขาก็จะมีดูคลิปดูอะไรเนี่ย ซึ่งถามว่าเราจะไปสกรีนนะคะไปคัดสรรอะไรข้อมูลพวกนี้ให้เขาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมนะคะคำตอบก็คือไม่สามารถนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปดูจากใน YouTube นะคะแต่เพื่อนเขาอาจจะไปดูแล้วอาจจะเอามาคุยกันแบบนี้ก็ได้ นะคะดังนั้นดีที่สุดก็คือเขามีอะไรในหัวเขาไปรับอะไรมาดีที่สุดต้องมาเล่าให้เราฟัง นะคะก็คือมีวันหนึ่งเนาะคะก็มาคุยกับครูแตงนะคะบอกว่า แม่ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือปกติเขาจะเป็นแบบเด็กน่ารักเจอเจอผู้ใหญ่เจอแล้วเขาก็จะไหว้ตลอดนะคะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเขามาคุยกับเราแม่ครับ เอ่อ คือน้องไปดูคลิปมาเนี่ยพี่เขาบอกว่านะคะ เวลาเจอใครเนี่ยเราไม่อย่าไปไหว้ใครสุ่มสี่สุ่มห้านะ นะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลยเนี่ยว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีนะคะเขาเคยไปทำร้ายใครหรือเปล่า นะคะเขาเป็นโจรเป็นลักขโมยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งมันดีมากที่เขากล้ามาคุยกับครูแตงนะคะที่มาเล่าให้ครูแตงฟังมันทำให้ครูแตงรู้โอ้ ลูกไปรู้เรื่องนี้มาใช่ไหมนะคะอันนี้มันแก้ได้แล้วก็แก้ความเข้าใจให้เขานะคะแต่ลักษณะการแก้ความเข้าใจเนี่ยนะคะครูแตงจะไม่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 ใช่การเลคเชอร์แบบสอนอะไรเงี้ยครูแตงก็จะแค่คุยกับเขาว่า เอ่อ ที่แม่เคยบอกน้องอะเนาะว่าการไหว้เนาะเราเจอใครเราควรจะไหว้อย่างเงี้ยเวลาคนเขาเห็นอะนะคะมันเป็นมารยาทที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำมันมันดูน่ารักอย่างเงี้ยแล้วแล้วใครที่เราไหว้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกชอบเรารู้สึกรักเรานะคะน้องคิดว่าอ่า คนรักกับคนเกลียดเนี่ยน้องอยากให้เขารู้สึกกับน้องแบบไหน นะคะน้องฮะก็จะตอบว่าอ๋อก็อยากให้คนรักครับ อ่าดังนั้นน้องคิดว่าการไหว้เนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะบอกถ้าอย่างนั้นน้องก็ว่าดีนะมันก็ต้องควรทำอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เขาก็ยัง ก็ยัง พอแก้ความเข้าใจเขาไปแล้วนะคะเขาก็ ก็ยังกลายเป็นเด็กน่ารักเหมือนเดิมอ่าเจอมีสัมมาคารวะเจอใครก็ไหว้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่ลูกที่ลูกเขารู้นะคะว่ายังไงเราก็รับได้ทุกเรื่องที่เขาจะมาคุยกับเรา นะคะ ดีกว่าอยู่มาวันนึงเขาเปลี่ยนไปโดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุเพราะเขาจะไม่กล้าเล่าให้เราฟังนะคะว่าจริงๆเราคิดอะไรอยู่ นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้ลูกนะคะรู้ว่าเราเนี่ยรักเขานะคะก็คือความเชื่อใจไว้ใจนะคะที่เราจะต้องมีให้เขา นะคะก็คือต้องปล่อยบ้างนะคะต้องปล่อยบ้างแล้วก็พูดให้เขารู้ตลอดว่า อ๋อแม่เชื่อนะแม่แม่เชื่อใจลูกนะคะลูกตัดสินใจ ลองคิดลองตัดสินใจเลยนะคะจะผิดจะถูกยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันมาช่วยกันแก้ได้ นะคะตัวเนี้ยจะทำให้เขาแบบ ยิ่งรู้สึกอ่าว่าเราเนี่ยรักเขานะคะลองคิดเปรียบเทียบกับตัวเองก็ได้นะคะว่า ถ้าถ้าเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรเองก็ได้นะคะโดยที่พ่อแม่เขาก็จะอยู่ห่างๆคอยดูเราอยู่นะคะกับนะคะพ่อแม่ก็จะคอยเตือนตลอดเลยนะคะว่า เนี่ยนะแตงอย่าอย่างนั้นนะแม่ว่าอย่างนั้นไม่ดีทำอย่างนี้สิอย่างเงี้ยนะคะ แม้ว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะรู้สึกได้นะคะว่าว่าพ่อแม่แบบ ไม่เชื่อเลยเหรอไม่เชื่อในตัวเราเลยเหรอ อย่างเงี้ยนะคะอ่า มันก็จะทำให้ ลูกก็เหมือนกันเขาก็จะคิดได้อย่างนี้เหมือนกันนะคะว่าใครที่เชื่อในตัวเขา นะคะ มันก็คือการแสดงออกว่าว่าว่ารักว่าว่าเชื่อนะคะว่าว่าตัดสินใจสิไม่เป็นไรเลยนะคะจะเกิดอะไรคือพ่อแม่พร้อม support คือพร้อมจะเข้าไปโอบอุ้มได้ นะคะแต่อยากให้ลองให้กล้าที่จะตัดสินใจ นะคะอ่ะทีนี้ ข้อที่สองนะคะข้อที่หนึ่งจบไปละ ข้อที่สองนะคะที่คุณหมอพอนะคะมาบอก นะคะอ่าว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนะคะอ่า every choice นะคะ has a consequence นะคะ every choice has a consequence นะคะ choice ก็คือตัวเลือกนะคะ มันก็หมายถึงว่านะคะทุกๆสิ่งที่ตัดสินใจทำลงไปนะคะ has a consequence นะคะจะมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ นะคะก็คือเราจะต้องให้ลูกเรารู้เรื่องนี้นะคะว่า ในการกระทำทุกอย่าง นะคะ จะเกิดผลลัพธ์ตามมาเสมอนะคะดังนั้นทุกครั้งที่ทำอะไรลงไปนะคะเขาควรจะฉุกคิด นิดนึงนะคะว่าทำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรนะคะดีหรือไม่ดี นะคะเขาควรจะต้องรู้เรื่องนี้นะคะมันก็มี ข่าวให้เราได้ยินอยู่ตลอดนะคะในเรื่องของการโพสต์โซเชียล นะคะหรือว่าในการทำคลิปแบบ ที่มันแบบ ต้องการที่จะเรียกยอดวิวยอดไลค์นะคะแต่ว่ามันเป็นแบบด้านที่ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดเราไม่สอนลูกเราเรื่องนี้นะคะเนื่องจากตอนนี้โซเชียลมีเดียเนี่ย มันโพสต์มันอะไรลงไปคือมันเร็วมาก นะคะมันเร็วมาก ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ นะคะสามารถประกาศอะไรก็ได้ให้โลกรู้ได้ตลอดเวลานะคะดังนั้น ถ้าลูกของเราไม่ฉุกคิดเรื่องนี้เนี่ยนะคะโพสต์ระบายทุกอย่างที่อยู่ในใจนะคะใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เรื่องนั้นน่ะนะคะมันจะส่งผลที่ไม่ดีตามมาส่งผลที่ร้ายแรงตามมาเนี่ยนะคะถ้าเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน นะคะอ่า คือ ไอ้เรื่องนี้นะคะว่าว่าเอ่อให้ลูกรู้ว่าคิดทำอะไรก็ตามนะคะจะมีผลลัพธ์ตามมาเสมอมันก็เป็นในเรื่องหลักการของเหตุและผลง่ายๆ นะคะมันก็เหมือนกับว่าที่ศาสนาพุทธเราก็สอนนะคะว่า ทำอะไรจะได้อย่างนั้นนะคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบนี้นะคะแต่ว่าครูแตงก็จะปรับภาษานิดนึงนะคะว่าถ้าเราต้องการคุยกับเด็กยุคนี้สมัยนี้เนี่ยถ้าเราใช้คำพูดประมาณนี้นะคะ มันจะดูเหมือนแบบ เหมือนมันดูโบราณมันดูแบบซีเรียสเกินไปนะคะครูแตงก็จะพูดปรับคำพูดใหม่นะคะบอกว่า ก็ทุกอย่างที่ทำอ่ะลูกนะยังไงมันจะมีผลตามมาตลอดเลยนะคะดังนั้นคิดเลยทำอย่างนี้ดีหรือไม่ดีคือผลที่ตามมามันจะเป็นทางบวกหรือเป็นทางลบให้คิดอย่างนี้ทุกครั้งเพราะว่าแม่ไม่ไม่ได้ตามไป ช่วยคิดตลอดเวลานะคะบางทีการทำอะไรมันจะเร็วมากตัดสินใจแบบเร็วมากนะคะให้คิดถึงเรื่องนี้ตลอดนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการกระทำอันนี้คือเรื่องของการกระทำนะคะแต่ว่าในเรื่องของความคิดด้วยเหมือนกันนะคะว่าคิดยังไงนะคะคิดยังไงก็จะได้อย่างนั้นเหมือนกัน นะคะคิดยังไงก็จะได้อย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้อยากจะให้เขารู้ว่านะคะในสถานการณ์ที่ เอ่อ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสุดๆเป็นสถานการณ์ที่คนโดยทั่วไปอาจจะคิดว่ามันเลวร้ายนะคะมันคือปัญหานะคะแต่นะคะ ถ้าอยู่ภายใต้ความกังวลความกลัวนะคะไม่มีทางที่จะแก้ปัญหานั้นได้นะคะดังนั้นถ้าลูกรู้จักปรับวิธีคิดปรับมุมมองนะคะว่า อ๋อคือคือเรายังยังมองถึงด้านดีหรือว่า ปรับเปลี่ยนความคิดนะคะให้ให้ไปคิดในเรื่องที่ดีในเรื่องที่เป็นบวกนะคะลูกก็จะสามารถ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆไปได้นะคะก็พ่อแม่ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงที่สุดก็คือเป็นห่วงในตอนที่ลูกเจอกับปัญหา นะคะในตอนที่เขาสำเร็จเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นะคะแต่ว่าในตอนที่เขาเจอปัญหามากกว่านะคะเราจะต้องให้เขารู้ว่า อย่างแรกเลยนะคะที่คนทุกคนทำได้ก็คือในเรื่องของความคิดนะคะในเรื่องของภายนอกเนี่ยบางทีเราอาจจะ ไม่สามารถออกไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้แบบทันทีนะคะแต่ในในสิ่งที่เป็นของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือในเรื่องของความคิด นะคะคือถ้าลูกรู้จักที่จะปรับมุมมองนะคะให้กลับมาอยู่ในอารมณ์ที่แบบเป็นอารมณ์ที่ดีมันจะคิดหาทางออกได้ นะคะอ่ะ ทีนี้อีกเรื่องนึงนะคะในเรื่องของ การการการทำอะไรแล้วมันจะมีผลตามมานะคะในในอีกเรื่องนึงเลยที่อยากให้รู้นะคะก็คือว่า เขาเรียกว่าที่ที่คุณหมอพอพูดคือ freedom is not free นะคะ freedom is not free ก็คือว่าเขาจะต้องรู้นะว่า ใน ในความมีอิสรภาพนะคะในการที่เราจะทำอะไรก็ได้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะนะคะ มันไม่ไม่มันทุกอย่างมันไม่เคยมีอะไรที่ได้มาแบบฟรีๆ นะคะก็คือว่าตัวนี้จะช่วยป้องกันลูกเราอย่างหนึ่งก็คือว่า ในในทุกวันเนี้ย ในในในโซเชียลเนี่ยนะคะเขาก็จะพยายาม หาอะไรมาหลอกล่อนะคะให้คนไปลงทุนไปอะไรที่แบบดูแล้วมันง่ายเด็กสมัยนี้ก็จะเสพความง่ายนะคะว่าแบบ ไปลงทุนแบบนี้สิผลตอบคือแบบผลกำไรดี อะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าทำแบบนี้สิมันง่ายมากเลยอะไรเงี้ยนะคะเรื่องนี้จะต้องบอกให้ลูกรู้นะคะว่าของฟรีไม่มีในโลกนะคะของฟรีไม่มีในโลกดังนั้นการที่เราอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องลงมือทำนะคะมันมันไม่ได้แบบง่ายเกินไปแค่แบบ ดีดนิ้วแล้วมันจะได้มานะคะมันจะทำให้ลูกเราไม่ไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ตามนะคะถ้า ถ้ารู้เรื่องนี้นะคะว่าของฟรีมันไม่ไม่มีในโลกเนี่ยนะคะมันก็จะไม่เกิดกรณีแบบ Forex สาม ดี นะคะหรือว่าในในกรณีของการไปหลอกลงทุนในตระกูลเงินดิจิตอลต่างๆนะคะอ่ะ ก็จะเป็นตัวป้องกันลูกเรานะคะอีกระดับหนึ่งนะคะดังนั้นเพียงแค่ลูกของคุณนะคะรู้สองสิ่งสำคัญที่ครูแตงนำมาสอนในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของพ่อแม่รักเขาตลอดพ่อแม่รักเขาเสมอนะคะแล้วก็ เวลาทำอะไรนะคะมันก็จะได้ผลอย่างนั้นนะคะแค่สองหลักคิดเนี่ยนะคะเราต้องพยายามสื่อสารเรื่องพวกนี้ออกไปให้ลูกได้รับรู้ นะคะก็จะเป็นตัวป้องกันที่ดีมากนะคะไม่ว่า จะในยุคไหนสมัยไหนก็ตามนะคะลูกเราจะอยู่บนโลกนี้ได้นะคะอย่างปลอดภัยในทุกๆวัน นะคะแล้วครูแตงจะมา สอนนะคะวิธีการเลี้ยงลูกดีๆแบบนี้อีกในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ถ้าวิธีการต่างๆที่ครูแตงนำมาสอนเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปใช้นะคะแล้วได้ผลยังไงหรือว่ายังมีคำถามต่อในเรื่องไหนอยากจะให้ครูแตงหาเรื่องไหนนะคะเอามาสอนเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะหรือว่าจะส่ง inbox ที่เพจ Facebook ก็ได้นะคะ